สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในชุดเดชคัมภีร์ธรรมดาภาคหนึ่งนะครับ เป็นการเรียนรู้ Excel บรรยายโดยผมแมวใหญ่นะครับเจ้าเก่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในการใช้ Function round นะครับ Function round ใช้คำนวณหรือปัดตำแหน่งทศนิยมนะครับ ขึ้นไปหรือปัดลงแล้วแต่นะครับ โดย round มีโครงสร้างดังนี้นะครับ เท่ากับ round วงเล็บเปิด number นะครับ หรือจำนวน จากนั้นใส่คอมมาเข้าไปนะครับ เป็น number digit หรือตำแหน่งของทศนิยม หรือจำนวนเต็มก็ได้นะ ที่ต้องการจะปัดนะครับ โดย round มีหลักการอยู่ว่าตำแหน่งหลังทศนิยม หรือตำแหน่งหลังจำนวนที่ต้องการปัดนั้นนะ ถ้ามีค่าตั้งแต่ ห้า ขึ้นไปเนี่ยเขาจะปัดขึ้นนะครับถ้าน้อยกว่าห้าจะปัดลง ฟังดูก็เป็นเรื่องเข้าใจลำบากนะครับ ในเรื่องของทฤษฎีทั้งหลาย ก็มักจะเป็นอย่างนี้ครับ เรามาดูเรื่องการปฏิบัติดีกว่านะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะปัดตำแหน่งทศนิยมตำแหน่งที่สามนะครับ นั่นก็คือผมต้องการใช้แค่สองตำแหน่งนั่นเองนะครับ ผมก็ต้องการใช้นัยสำคัญแค่สองตำแหน่งของจำนวนนี้นะครับ ผมก็พิมพ์คำว่า round วงเล็บเปิด บี แปด คอมมาสองนะครับ ก็คือต้องการนัยสำคัญที่ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ กด enter พอกด enter ปุ๊บก็จะกลายเป็น สามห้าหนึ่งจุดห้าห้า นะครับ เนื่องจากว่าตำแหน่งที่สามหลังจากเลขสี่ตรงนี้ตำแหน่งที่สามคือตรงนี้เลขเจ็ดมีค่าตั้งแต่ห้าขึ้นไปนะครับ ก็คือมากกว่าห้านะครับ ก็จะปัดขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นจุดห้าห้านั่นเองนะครับ ผมขอลองนำสูตรมาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดๆ ถ้าผม copy สูตรเดียวกันตรงนี้ลงมานะครับ ก็จะพบว่า หนึ่งสี่เก้าจุดหกสองแปด กลายเป็น หนึ่งสี่เก้าจุดหกสาม นะครับ ก็ด้วยเหตุผลเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งที่สามก็คือเลขแปดตรงนี้นะครับ มีค่ามากกว่าห้า เขาก็จะปัดขึ้นไปนะ จากจุดหกสองก็จะกลายเป็นจุดหกสามนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ลองอีกสักตัวอย่างนึงนะครับ เมื่อกี้เราใช้สองตำแหน่ง ทีนี้เราลองมาใช้ตำแหน่งเดียวบ้างนะครับ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งจะปัดที่หนึ่งตำแหน่งนะครับ กด enter เข้าไปนะครับ จาก สามห้าหนึ่งจุดห้าสี่เจ็ด จะกลายเป็น สามห้าหนึ่งจุดห้า นะครับ เนื่องจากว่าตำแหน่งที่สองก็คือหลังจากเลขห้าตรงนี้นะครับ คือเลขสี่ซึ่งมีค่าน้อยกว่าห้าเขาจะปัดลงหรือปัดทิ้งนั่นเองนะครับ จึงทำให้ตรงนี้กลายเป็น สามห้าหนึ่งจุดห้า นะครับ จุดสี่เจ็ดข้างหลัง จุดศูนย์สี่เจ็ดข้างหลังก็จะปัดทิ้งไปครับ ใช้สูตรเดียวกันนะครับ copy ลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งสี่เก้าจุดหก นะครับ เนื่องจากว่า เลขสองตรงนี้มีค่าน้อยกว่าห้านะเขาจะปัดลงหรือปัดทิ้งนั่นเองครับ โอเคนะครับน่าจะพอเห็นภาพแล้วล่ะ ทีนี้ถ้าเราใช้สูตรเดียวกันนะครับเรานะครับ แต่ว่า เราใช้ศูนย์ตำแหน่งบ้างล่ะเมื่อกี้หนึ่งตำแหน่งนะครับทีนี้ศูนย์ตำแหน่ง ลองกด enter ดูนะครับศูนย์ตำแหน่งก็คือทศนิยมตำแหน่งแรกนะครับเขาจะพิจารณาที่ทศนิยมตำแหน่งแรก ถ้ามากกว่าห้านะก็จะปัดขึ้นหรือตั้งแต่ห้าขึ้นไปนะอย่างกรณีนี้นะก็คือเลขห้าก็จะปัดขึ้น ทำให้หลักหน่วยตรงนี้กลายเป็นสองนะครับ จึงกลายเป็นสามห้าสองนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ จุดหกนะครับจุดหกตรงนี้นะครับมีค่ามากกว่าจุดห้านะครับเขาก็เลยปัดขึ้นนะครับจึงทำให้ หนึ่งสี่เก้าจุดหกสองแปด กลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหรือหนึ่งห้าศูนย์นั่นเองนะ ผมจะนำสูตรมาโชว์ตรงนี้นิดนึงก็จะได้เห็นชัดนะครับ โอเคนะครับให้เห็นพร้อมๆกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเราปัดด้วยเลขจำนวนเต็มแล้วเนี่ย Excel ยังมีการราวในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับเราจะใช้ติดลบนะครับลบหนึ่งนะครับ กด Enter ดูนะครับ ก็จะพบว่าเราปัดที่หลักหน่วยนั่นเองนะครับถ้าใช้ลบหนึ่งนะครับก็จะเป็นดังนี้นะครับ ขอนำตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ คือการปัดที่หลักหน่วยตรงนี้นะเขาจะมองว่าหลักหน่วยตรงนี้เลขหนึ่งนะมีค่าน้อยกว่าห้าก็จะปัดทิ้งนะหรือปัดลงนั่นเองจึงเหลือแค่สามห้าศูนย์นะครับ ด้วยหลักการเดียวกันหรือสูตรเดียวกันนะครับผม copy สูตรตรงนี้ลงมานะครับ ตรงนี้จะกลายเป็นว่า หนึ่งสี่เก้าจุดหกสองแปด จะปัดที่หลักหน่วยนะก็คือปัดขึ้นนะเนื่องจากเลขเก้ามีค่ามากกว่าเลขห้านั่นเองนะครับ จึงกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ โอเคหลังจากหลักหน่วยแล้วเนี่ย เราลองปัดหลักสิบบ้างนะครับหลักสิบก็ต้องใช้ลบสองนะครับ ลบสองตรงนี้สามห้าหนึ่งนะครับ ห้าสิบเอ็ดมีค่ามากกว่าเลขห้าตรงนี้มีค่าตั้งแต่ห้าขึ้นไปนะก็จะปัดขึ้นนะครับ สังเกตได้ดีนะครับจะปัดกลายเป็นจำนวนเต็มนั่นก็คือปัดเต็มร้อยไปเลยนะครับเป็นอะไร กลายเป็นสี่ร้อยนะครับ ถ้าสูตรเดียวกันนะครับเรา copy ลงมานะครับตรงนี้นะครับให้เห็นชัดเจนนะครับก็จะใช้ทศนิยมสองตำแหน่ง เอ่อ ถ้าได้ไม่ใช่นะครับเราต้องการจะปัดที่ หลัก สิบนะครับปัดที่หลักสิบ ตรงนี้นะครับหลักสิบตรงนี้นะครับมีค่าเลขสี่นะฮะ ก็จะปัดลงนะครับ ปัดลงนะครับกลายเป็นหนึ่งร้อยนะครับเนื่องจากว่าเลขสี่มีค่าน้อยกว่าห้าเขาปัดลงหรือปัดทิ้งนั่นเองนะครับ ทีนี้ลองมาดูหลักร้อยบ้างนะครับ หลักร้อยก็ใช้ลบสามนะครับสังเกตให้ดีนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเดิมเดิมเดิมเราเป็นเลขสามตรงนี้เป็นเลขสามอยู่นะเลขสาม จะพบว่ากลายเป็นศูนย์นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะ copy สูตรลงมาครับ เนื่องจากว่าหลักร้อยตรงนี้เลขสามมีค่าน้อยกว่าห้าตรงนี้เลขหนึ่งก็มีค่าน้อยกว่าห้านะครับ เขาก็จะปัดทิ้งหรือปัดลงนั่นเองนะให้กลายเป็นศูนย์ สมมุติตรงนี้เป็นเลขห้านะครับข้างหน้านี้นะครับไม่ใช่เลขสามสมมติว่าเป็นเลขห้า กด enter ไปจะกลายเป็น หนึ่งพัน นะครับเนื่องจากว่าเลขห้าเนี่ยเขาจะปัดขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับพอจะเห็นภาพในการใช้ Function round ในการปัดทศนิยมหรือปัดเศษหรือปัดจำนวนเต็มนะครับก็ได้นะครับ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับในชีวิตประจำวันในการใช้ ปัดเศษขึ้นลงปัดจำนวนเต็มนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ